สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่านไปเที่ยวหมู่บ้านทำผักสวนครัว ขาย ที่ บ้านบึงงิ้วหมู่ 12 กับ คุณเตี้ย คุณเตี้ยครับคุณเตี้ยคุณเตี้ยนามคุณใช่คุณเฉย
เออ
คุณเฉยของประสิทธิ์คุณเฉย
เอ
แล้วไม่ได้ทำงานนี่นั่นแล้วเหรอ
อมาอยู่บ้าน
ลงผักอ่ะ
3-4 ปีละ
อ๋อ
ตลาดมันปิดซื้อที่
ดูเจ้าของสวน
มาทำ
อันนี้เรามาซื้อเอาเหรอ
ซื้อที่แล้วก็ปลูกบ้าน
เหรอนานแล้วเหรอ
นานแล้ว
โอ้โหไม่เจอหลายสิบปีเราก็นึกว่ายังอยู่โน่น
<laughs> เออ ก็มาอยู่ประมาณ4
จริง
ปีละอยู่เนี่ย
ๆแล้วก็ทำอะไรบ้างอ่ะมาอยู่นี่พอซื้อที่เนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะ
ทำมาละ
ทั้งหมดกี่ไร่นะ
นี้2 ไร่
ตั้งแต่ถนนไปเนี่ยนะที่ปลูกบ้านเนี่ย
เนี่ย ไปสุดนู่น
2 ไร่
แล้วของพี่สาวนี่ทำใช้นี่ของพี่สาวเขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำไปหน่อย
ตะโลดเหรอ
นะ
อ๋อ แล้ว
อันนี้ก็ของไอ้ต้อยน้องชาย
เนาะ ขอลองพาดูไอ้นี่ดิ พาดูไอ้ผักชีผักแกรน
ใช่ขึ้นใช่
ผักคุณขึ้นช่ายนะครับอันนี้ มันทำยากไหม
ก็ มันก็ไม่ยากครับมันไม่ต้องฉีดยาอะไร
อ๋อแล้วมันมีศัตรูอะไรกวนไหม
ไม่มี
เหรอ
ส่วนมากไม่มีอะไรไม่จะฉีดก็เฉพาะยาลาเดี๋ยวมันเป็นใบสนิม
เอาสนิมน้ำค้าง
แดงๆ ลาสนิม
มันเกิดขึ้นจากอะไรสนิมนะ
น้ำค้าง
อ๋อแต่ถ้าเราพังนี้มันจะเบาเหรอ
อันนี้
ถ้าเราพัง
ในร่มไม่ค่อยเป็นมันโดนน้ำค้าง
ตะข่าย เบาหน่อย ราคาดีไหม
ตอนนี้อยู่ที่โลละ30
อย่างนี้เราตัดได้แล้วยังเนี่ยหรือว่า
ได้แล้ว วันนี้ก็ถอนไปพิษโลก
อ๋อก็ถอน
80 กว่าโล
เองหรือว่าจ้างเขาถอน
จ้างเขาช่วยโดยเราถอนเองด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูทางโน้น อ๋อทำคนเดียวหรือว่ามีใครช่วย
คนเดียว
หมายถึงลูกเต้า
ก็เขาก็มีครอบครัวไปแล้วทำงานกันนะ
อ๋อ ไอ้ก๊อฟไอ้โต้งอะไรเนี่ยนะ
ไอ้ก๊อฟก็ทำงาน
อ๋อ
ไอ้โต้งมีครอบครัว ไอ้เจก็มีครอบครัว
อ๋อ อันนี้มันใช้เวลาปลูกนานไหมเนี่ย
อันนี้60 วัน
60 วัน กี่เดือน
เดือน
ก็ศัตรูอะไรรบกวน
ไม่มี
ใส่ปุ๋ย ก็มีค่าปุ๋ยค่าหาค่าปุ๋ยค่าไถ ค่าพันธุ์ค่าน้ำ
อ่า
ก็พออยู่ได้หรือว่า
พออยู่ได้ ถ้าราคา
ราคาดีเราก็ได้เยอะ
30บาทเนี่ย เราก็ดีแล้ว
เราก็ได้เยอะ
ปกติเมื่อช่วงนี้ ช่วงฝนนั้นมันเป็นร้อยนะ
60 วัน แล้วก็เราทำสลับกับอะไรหรือเปล่า
บางทีก็ไอ้พวกนี้ถ้ามันอยู่ในร่มอย่างอื่น
อ๋อ
มันก็หว่านปนกับพวกผักชีนะถ้า
อันนี้คือผักชีเหรอไหนดูผักชีดิ
แจ้ง นี่ผักชี
อันนั้นคือขึ้นช่ายอันนี้คือผักชี
หว่านปนกันถอนไป
ผัก ไอ้ที่มันเป็นงี้คือลาน้ำค้าง
นั่นละ เนี่ยลาน้ำค้าง
อ๋อเราแก้ยังไงได้อ่ะ
ก็เอายาลานะฉีดนี่ว่าจะฉีดเย็น มีหลายยี่ห้อ
อ๋อ แล้วนี่ปลูกอะไรไว้
กระท่อม <laughs> เออ
อ๋อกระท่อม ก้านแดงเนี่ยนะ
อ่า
โอ้ พอกินได้เลยสิเนี่ย
ได้
แต่ยังไม่ได้เด็ดกินเลยเนี่ย
มันต้อง3 ปีแต่นั้นลังเด็ดให้ตะถึงนั้นสองใบก็ไม่อยากกวนมันกำลังโต
อ๋ออย่าไปรบกวนครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง YouTube นาคบัว
ก็
พาท่านมาเที่ยว สวนผักบ้าน หนองเขาควายหรือว่าบึงงิ้วหมู่ 12 ตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก วันนี้ก็มาเยี่ยมหลายเจ้าเลยเจ้าดาวเรืองเจ้า คณะมานี่ก็คุณเตี้ยครับ คุณเตี้ยก็ทำ ผักชีผักขึ้นช่าย แล้วก็นี่เห็นอยู่นี่ครับกำลังให้น้ำสปริงเกอร์อยู่อะไร
ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน
นี่อะไรนะ
มาละ
เบาๆก็ได้เบาก็ได้ อ๋อนี่คือมะระ
มาละ ละจริง
อ๋อมะระจีนเหรอ
เนี่ย
มันดียังไง
ก็ ดีด้วย
กินดี
กินดี
อ๋อ
ก็อย่างที่ไปต้มนั่น
พอเรามีเครื่องมือในการเปิดปิดเหรอเนี่ย ครับนี่ครับ เขาเรียกพันธุ์
มะละจีนอันนี้
มะระจีนมีชื่อไหม
มันอันนี้มันหยกไออะไรนะหยกเขียว
คุณเตี้ยนี่ผมรู้จักมานานแต่ไม่เจอกันหลาย น่าจะเกือบ20 ปีแล้วครับเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่เคยเจอกันเลยผมก็ไม่ได้มาทางนี้ แล้วก็นึกว่าเขาประกอบอาชีพลงผักขึ้นผักอยู่ที่ สถานีรถไฟ ก็มาเก็บเงินเก็บทองได้ก็มาซื้อที่ เลิกอาชีพนั้นก็มาประกอบมาสร้างบ้าน ประกอบอาชีพทำ เรียกอะไรนะ สวน
ผัก
ทำสวนผัก นี่มาละอย่างนี้มันจะมีอายุ ในการ
ก็2 เดือนก็ตัด ได้
อ๋อ2 เดือนตัดอันนี้ได้กี่เดือนแล้ว
ได้เดือนกว่าแล้ว
เนี่ยนะ
อ่า
โอ้แล้วยอดมันจะเลยขึ้นไปกว่านี้ไหม
ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็ไปฝั่งโน้นมันก็
อ๋อไอ้โน้นก็ฝั่งมาฝั่งนี้
มันล่ม
ไอ้โน้นก็มาฝั่งนี้ไอ้นี้ก็ไปฝั่งโน้น
โน้นก็ มันก็รุ่นเดียวกัน
อ๋อ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นไอ้พีระมิด เวลาเขา อะไรอะ เวลาเขาแต่งงาน
<laughs>
<laughs> หรือว่าอะไรจะมีพีระมิดอันนี้เป็นพีระมิด
อันนี้เขาเรียกซุ้ม
ตัว ซุ้มมะระก็เหมือนกับคล้ายพีระมิดไอ้ที่ไอ้ในร้อยก็ทำกัน
ซุ้ม อ่า ที่เขาก็จะทำเป็นร้าน
เก็บง่ายเก็บได้ทั้งในทั้งนอก
ได้ได้
ได้สองด้าน แล้วก็ดูแลได้ง่ายมองเห็นได้ชัด ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยมะระเนี่ย
ก็เพิ่งลงรุ่นที่แล้วรุ่นที่แล้วมันเสีย
อ๋อ
นี่ เพี้ย รุ่นแรงๆอ่ะ
เพียบ
เพี้ยจักจั่นพวกเพี้ยกระโดดอ่ะ มันลงรุ่นนี้เบาหน่อยอากาศมันหนาวอ่ะ
ทุน100% เลย
โอ้ย รุ่นแล้วขาดทุน เกือบ20,000เลย
โอ้ทีก็20,000 รวมทั้งไถ
จ้างเขาหมดอะที่ไปจ้างเขาถอนหญ้านะจ้างเขาไปค่าแรงวันละคนละ 300เราจะฉีดยาแล้วก็ไม่ได้พวกนี้มันกระทบไม่ได้เลยถ้ายาฆ่า
จ้างเขาไถ แย่งปุ๋ย
ใจมาเสาะ
รุ่นเนี้ยพวก พละเนี่ย
มะละเนี่ย ก็เพิ่งทำรุ่นนี้รุ่นที่สอง
อ๋อรุ่นที่สองทำอะไรอ่ะ
ก็ทำพวกคะน้าเนี่ยของตุ้งหลังบ้านนั้น
อ๋อทำคะน้าทำหอมอะไรบ้าง
หอม
หอมก็พอก็
หอมผักชี
ผักชีก็พอได้อันนั้นก็คือง่ายกว่านี้หน่อย
ง่ายง่ายกว่า
แต่อันนี้มันเก็บได้หลายรุ่น
อ่า
อันนั้นมันเก็บรุ่นเดียวคือหมดต้นไปเลย
อ่า ลง2 เดือนก็ตัดไป2 เดือนแหละอันนี้
อ๋อตัด2 เดือนนี่เดือนระยะการตัดกี่วันตัด
แล้วแต่เราอาทิตย์ก็ได้หรือจะ2 วัน 3 วันก็ได้เว้นให้ลูกมันใหญ่บดมันออกเยอะๆดูขนาดมันถุง 5 โลนี่
อ๋อ พ วกหนอนเหนืออะไรไม่ค่อยมี
หนอนไม่รุ่นนี้ไม่ค่อยชุมไม่ค่อยดุ
ฤดูนี้ฤดูหนาวนี่จะไม่ค่อยเยอะ
อ่าเบา
แต่ถ้าเป็นฤดูอื่นก็ใช่
โหถ้า หน้าอื่นแล้วโหฉีด เดี๋ยวผมไปปิดน้ำให้แข็งมาก่อนนะเปิดแท้ง
ก็เพิ่ง เอาครับได้ ครับนี่อาชีพชาวสวน ทำสวนมะระ ถ้าบางครั้งก็เปลี่ยนฤดูทำ ปลูกหอม นี่ก็มาสวนส้ม สวนมะนาว เป็นสวนของพี่ชายคุณเตี้ยนะครับ แท้งอันนี้เหรอ เป็นแท้งเกษตร
ประปา
ของหมู่บ้านหรือว่า
ของหมู่บ้าน
ทางเกษตรก็มาตั้งไว้ให้
ก็ ของไอ้
กรมพัฒนาเกษตร
กรรมการหมู่บ้านพวกนี้เขา
ทำเรื่องขอไป
อ่า
ขอแล้วก็ทำมาให้
แล้วเขาเก็บ ค่าน้ำ
พอไหมมันใช้กี่เจ้าพอไหมใช้กันพร้อมๆกันนะ
พอมันปั๊มขึ้นได้ตลอด อันนี้ตัวปิด
อ๋อมันจะมี
อัตโนมัติมันเสีย
อ๋ออัตโนมัติจะปืดปืดขึ้นถ้ามันนั่น
ถ้าไม่เสียเราก็ไม่ต้องไปปิดเปิดอ่ะ
อ๋อ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณเตี้ยมากครับ ที่ให้โอกาสช่องนาคบัว YouTube ช่องนาคบัวมา เรียนพาท่านผู้ชมมาดูอาชีพทำสวน หรือว่าจะเป็นสวน มะระ สวนหอมสวนผักชี ครับ ประมาณที่10ก็อีก10 กว่าวัน
เดี๋ยวมาดู
มีรถมารับเลยเหรอ
ต้องผมไปส่งเลย
ส่งพิโลก อ๋อ เดี๋ยวผมจะไปดูลุงต่อน้ำด้วย
มันจะ
อ๋อ
ยาว
ตัดเองหรือว่าจ้างเขาตัด
ที่โลกจ้าง
นี่ผักคะน้าคะน้านี่มัน มีหลายพันธุ์ไหม พันธุ์ต้นไผ่ น้ำประปา ครับเกษตรกร บ้าน หนองข้าวควายหรือ ว่าบ้านบึงงิ้วหมู่ 12 ตำบลบารกรรม อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก ก็มีอาชีพ ทำนา ทำสวน โดยเฉพาะสวนผักสวนดาวเรือง แล้วอันนี้เป็น สวนคะน้านะครับสวนคะน้า อันนี้ก็เยอะนะครับ เนี่ยคะน้าทั้งนั้นเลยครับ เห็นเจ้าของบอกว่าอีก10 กว่าวันประมาณ วันที่ 10 เดือน กุมภาก็จะตัดได้แล้วครับที่เห็นอยู่นี่ ผักคะน้า ที่ไป ใส่ก๋วยเตี๋ยว ผัดหมูกรอบ เป็นเมนูที่ ทุกคนชื่นชอบหลายๆคนก็ จะกินกันเป็นประจำนะครับคะน้าหมูกรอบหรือว่าลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว ครับ เขียว คะน้า บ้าน หนองเขาควายหรือว่าบึงงิ้ว ที่เรียกขานกันมา หลาย รุ่นนะครับ อ๋อ ลุงรอง หมู่ 12 บึงงิ้วหนองเขาควายนะครับ นี่คือแปลงที่เตรียมไว้ใหม่ครับที่ปลูกแล้วเนี่ยปลูกแล้วหวานแล้ว เห็นขึ้นต้นน้อยๆแล้วเนี่ย ปุ๋ยหักยาหักที่เขาหมักแล้วให้หักที่จ้างเขาตัดแล้วมันเหลือเยอะไหม
มันแล้วแต่ราคา
อ๋อถ้าราคาดีเราก็เหลือเยอะ
ราคา บางทีก็ขาดทุน
อ๋อที่ก็ขาดทุนลุงลองทำคนเดียวเหรอหรือว่ามีลูกช่วย
มีพวกบ้านด้วยนะ
พอมีแม่บ้าน
ผมก็เลี้ยงหลานทำคนเดียวกัน
อ๋อ ต่อท่อแตกครับลุงรองแกต่อท่อเพราะว่าเมื่อเช้า รถไถมาไถแปลงนี้ฮะ มาเหยียบแตกไว้ก็เลย ต่อเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไดโว่ ก็แพงยาก็แพงแต่ลุงรองบอกว่าถ้าราคาดีก็ อยู่ได้ ทำกันสองคนตายาย
ยก